สวัสดี FC แฟนเพจ FC ช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ อีกหนึ่งคันนะครับ Ford Raptor เช็คโค้ดเจอหัวฉีดอีกแล้วครับ 4 ต้น
ใช่ป่ะ
ของเดิมยังไม่ได้ถอดออกมานะฮะ ส่วนตัวนี้ ทั้ง 4 ต้นทำไว้แล้วนะครับทำไว้แล้วนะของ โบคู่ก็จะเป็นรหัส JB นะครับรหัส JB นะ อันนี้เช็คแล้ว test แล้วนะครับ การเปลี่ยนหัวฉีดของเราก็จะมีกองโซล่านะครับ เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ คันนี้ แนะนำเปลี่ยนเซนเซอร์ FLP นะครับ ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหนไม่รู้ <laughs> ให้ดูตำแหน่งตรงนี้นะฮะเปลี่ยนไปเลยนะครับ คันนี้ งานซ่อมหัวฉีดนะครับ ราคาไม่ได้แรงนะครับ ไม่แพงนะครับ โทรมาสอบถามก่อนนะครับ เบอร์โทรก็ตามลิงก์นะครับคำอธิบายที่ทิ้งไว้นะของอู่แง้เจริญการช่างนะครับ กับคันนี้ก็ แจ้ง FC ไปแล้วนะฮะเพราะว่าฟอร์ดนั้นนะครับ อย่าปล่อยพวก สายพาน timing หน้าเครื่องยนต์นะอันนี้อันตรายมากนะเครื่องยนต์ 2.0 พวก โบเดี่ยวโบคู่นะฮะอันนี้ 150,000 กิโลนะครับ ต้องนะฮะทำการ เปลี่ยนชุดสายพาน timing ด้วยนะคันนี้ยังไม่ถึงระยะนะเดี๋ยว ระยะรอบหน้านะ FC ว่าเดี๋ยวค่อยนัดเข้ามาทำการเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะครับ กับคันนี้ให้ทีมงานเราถอดหัวฉีด ออกมานะครับ แหวนรองหัวฉีด นะมีนะก็คือ เป็นของแท้เหมือนกันนะครับเบิกแท้จากศูนย์นะครับ เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดทุกครั้งเวลาทำการ service นะครับ งานบอกตัวที่ 4 ออกยากมากเลยนะครับ เล่นก่อนเลย ขอดูสภาพหน่อย ก็จะออกได้ โอ้โหเฮ้ย สนิม เนาะ โอ้โหแล้วทำให้มันติดออกยาก จับไม่ได้ครับมันร้อนอยู่ ถ้าไม่ออกก็ต้องได้รื้อ แผงจิ้งหรีดด้านหน้าออกหมดเลยนะครับ ออกแล้ว โอ้ยมีเครื่องมือดีก็อย่างนี้แหละ ออกแล้ว แน่นอยู่นะแต่ถ้ามีเครื่องมือก็ออกง่ายนะ หัวฉีดไม่พัง หัวฉีดไม่พังฝานะ
ฝาไม่แตก
ฝาวาล์
ฝาวาล์วไม่แตก
วไม่แตก หลักๆเลยคือกลัวฝาวาล์วแตกนะฮะฝาวาล์วแตกงานงอกเลยโอ้โหดูสภาพ โอ้ยดูสภาพ นี่ถึงมันแน่นไง โอ้โห แช่ในน้ำแช่ในน้ำมัน
สนใจติดต่อเครื่องมือได้นะ
นะ อ๋อตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอ
ใช่
เนี่ยถ้าใครใช้ฟอร์ด ช่างนะช่างพูดถึงนะถ้าซ่อมฟอร์ดนะครับ เครื่องมือดูดหัวฉีดสำคัญนะฮะผม มาใหม่ๆนะแต่ก่อนหน้านี้นะเครื่องมือไม่มีงัดกันครับ งัดปุ๊บ ไอ้นี่แตกครับ ฝาวาล์วแตกทำไงครับรื้อครับรื้อเปลี่ยนครับ เรียบร้อยนะงานเข้าอีกนะมีเครื่องมือก็ สบายไปกว่าครึ่งนะครับ ดูสภาพหัวฉีดออกยากมากนะฮะเพราะว่ามันเป็นสนิมนะฮะแล้วก็เป็นคราบ พวกเนี้ย มันทำให้ติดขัดนะครับ มันจะออกลำบากนะฮะ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะฮะเมื่อวานเพิ่งทำไปนะอันเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยนะจะออกง่ายนะครับ ทีนี้ถ้าไม่มีเครื่องมือตัวเนี้ยดูด นะครับ ดูด เพื่อนำหัวฉีดออกมานะเราทำให้เห็นชัดเจนนะครับ มันก็จะออกลำบากนะครับ ฉะนั้นควรมีติดอู่ไว้นะสำหรับท่านใดที่ ซ่อมฟอร์ดนะครับ โทรมายืมผมไม่ให้ยืมนะครับเพราะว่าเอาไปนะฮะ ทำผมพังนะครับแล้วไม่รับผิดชอบนะอันนี้เพื่อนช่างโปรดเข้าใจผมนะเครื่องมือผมมีโทรมาหาผมผมไม่ให้ยืมนะครับชัดเจนนะซื้อครับซื้อ กดลิงก์ ตรงตะกร้า มีตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์กดเข้าไปไปซื้อนะฮะผมไม่ได้มีให้ยืมนะครับเพราะว่าอะไร พวกเนี้ยนะครับ search เข้าไปดูเลยเผื่อมีส่วนลดก็ซื้อได้ถูกนะฮะประมาณนี้นะครับ ไปกันต่อกับ Raptor 2.0 จาน X ไล่
หมดถังแล้ว
หมดถังแล้วมีคนไล่น้ำมันไปแล้ว คันนี้จะสตาร์ทแล้วนะครับกับการเปลี่ยนหัวฉีดนะครับเปลี่ยน กล่องโซล่านะฮะแล้วก็เปลี่ยน เซนเซอร์ FLP นะครับตรงรางหัวฉีดนะฮะ แค่มันมีเสียงรั่วครับ พอก่อน เนี่ยทีมงานลืมขันน็อตเปล่าวะ ดูไหม มีรอยรั่วอยู่เดี๋ยวแก้ไขก่อนครับผม รั่วกับเราดีแล้วดีกว่าไปรั่วกับ ข้างนอก จะได้แก้ไขทัน หาจุดรั่วกันครับผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสตาร์ทใหม่นะครับ เอาเมื่อกี้นะฮะอุบิเหตุนิดหน่อยนะครับ แก้ไขเรียบร้อยนะครับ มันรั่ว แหวนรอง เราจัดการเปลี่ยนแหวนรองให้ใหม่ตัวสูบหนึ่งนะครับ ก็ คันนี้เวลา เปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ทุกครั้งนะฮะ ต้องมีการลงทะเบียนหัวฉีดนะฮะ ประมาณนี้นะครับ กับคันนี้ เปลี่ยนหัวฉีดเก่าก็ต้องลง เปลี่ยนหัวฉีดใหม่ก็ต้องลงนะครับ เพื่อ การเรียนรู้ของหัวฉีดกับกล่อง PCM นะครับ เดี๋ยวคันนี้เสร็จก็ ทีมงานเราวิ่งทดสอบนะครับ จบ ก็ส่งเลย เอาไปกันต่อ ทีมงานลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย ระวังให้ดี 110,000 กิโลเกือบถึงแล้วนะครับ ประเด็นคือสายพานซัมมิ่งต้องระวังนะครับ รถก็ ใช้ให้ดีก็คือ น้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ตามระยะเลยฟอร์ด สำคัญมากนะฮะเพราะว่าใส่น้ำมันทั่วไปไม่ได้นะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยสำคัญที่สุดเลยฟอร์ดนะครับ สมรรถนะรถมันดีนะฮะ การบำรุงรักษาก็ต้องแลกมานะครับ อันนี้พูดให้เข้าใจนะครับผม บางท่านอาจจะใช้ แล้วไม่บำรุงรักษาไม่ได้นะพังนะครับ ก่อนหน้านี้นะเราเคย ทำวิจัย เขาเรียกหัวฉีด 2.0 นะ ไอตัวที่เราซ่อมเนี่ย บางครั้งก็ผ่านบางครั้งก็ไม่ผ่านนะครับด้วยเครื่องมือนะที่มันยังไม่พร้อมนะช่วงนั้นนะฮะ แต่ตอนนี้ เครื่องมือในการซ่อมของเรานะ ต้องพูดว่าค่อนข้างพร้อมแล้วนะครับ หลักๆเลยนะสำหรับหัวฉีดนะที่มันจะเด้งได้คือเกี่ยวกับพวกคอยหัวฉีดนั่นแหละที่มันเสียนะครับแล้วมันก็เด้งนะฮะ ก็ คันนี้นะ FC แจ้งว่านะครับ รถนะ จะมีไฟประแจเด้งนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่ามันจะตัดหรือว่าเข้า safe mode นะรถจะวิ่งไม่ไปนะต้องดับเครื่องก่อนนะแล้วก็ ขับต่อได้นะกับคันนี้ก็เดี๋ยวผมออกวิ่งทดสอบก่อนนะครับ Raptor ออกทดสอบนะครับ กด ความเร็วนะครับ ขึ้นเนิน ประมาณ140นะครับ ผ่อนคันเร่งแล้ว <laughs> คันนี้ผ่านนะเพราะว่ามันขึ้นเนินนะ ต้องใช้แรงบิด แรงดันด้วยนะครับ <laughs> ก็ ประเด็นคือ เสียงหัวฉีดไม่เพราะนะฮะสำหรับ Raptor ครับมันมีดัง เวลาเรากดนะประมาณสัก2,000 ถึง 3,000 รอบเนี่ยมันจะมีเสียงนะครับ เสียงคล้ายๆเสียงเคกนะครับ ก็เลย ไม่ส่งนะคราวนี้เดี๋ยวเราทำหัวฉีดขึ้นอีกชุดหนึ่งนะฮะ ชุดนี้ไม่ผ่านนะครับ ไฟเด้งไฟโชว์ไม่มีแล้วนะครับ แต่เสียงหัวฉีดไม่เพราะนะฮะเดี๋ยวนำกลับไปแก้ใหม่ครับ ยังไม่จบนะ Raptor งานซ่อมโอ้ถ้าเปลี่ยนจบไปแล้วเนี่ยตอนนี้ ทีมงานดันไปตีซ่อมนะครับ อ่ะแต่ว่ามันก็ซ่อมได้นะครับก็ตามนั้นนะฮะ เดี๋ยวทำให้จบนะครับ นะคันนี้นะฮะช่วงเช้า งานซ่อมเมื่อช้าแล้วไม่เหมือนงานเปลี่ยนนะครับ ก็วันนี้เราใส่หัวฉีด ที่ทำขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะเข้าไปนะครับ ก็ กับคันนี้เดี๋ยวผมจะออกวิ่งทดสอบอีกหนึ่งรอบนะฮะถ้าเสียงมันเงียบไฟไม่เด้งไม่โชว์ ก็ส่งงาน ทีมงานเราก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เลิร์นนิ่งหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ไอ้ Raptor นะฮะ Raptor จบแล้วนะครับ ทำหัวฉีด ใส่ขึ้นมาอีกหนึ่งชุด จบไปแล้ว นะครับ แต่มีอีกคันหนึ่ง จบยากอยู่คันนี้ <laughs> ล็อกไฟล็อกกล่องมานะครับ ดูดไม่ได้อัดไม่ได้ ก็ต้องมาแก้นะครับคันนี้ต้องอีกคันหนึ่งต้องเปลี่ยนกล่องนะส่วน Raptor นะครับ จบเรียบร้อยนะส่งงานไปแล้วนะครับ ทีมงานออกไปวิ่ง ทดสอบทดลองแล้วนะ งานซ่อมนะครับอาจจะใช้เวลานะฮะเพราะว่าหนึ่งต้องวิ่งทดสอบเรื่องแล้วว่าหัวฉีดเนี่ย ใช้ได้ไม่ได้นะวิ่งยาวๆไกลๆนะครับบางทีไฟแจมันเด้งนะ ชุดเมื่อวานก็ไฟไม่เด้งแต่ว่าเสียงไม่เพราะ นะครับ ก็เลยไม่ได้ส่งรถให้กับ FC เพราะมันค่ำแล้ว ก็วันนี้เช้า ก็ จัดการชุดที่ทำไปแล้วนะเอามาใส่ ก่อนเที่ยงก็ส่งไปแล้วนะครับสำหรับ Raptor FC รับไปแล้วนะ ใจจริงผมแนะนำอยากให้ใช้หัวฉีด ใหม่นะสำหรับ Raptor นะครับเพราะว่า มันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะฮะเพราะว่ารถมันแรงนะครับ แรงบิด แรงส่งต่างๆนะสูงมากนะสำหรับ Raptor มันเลยจะจบยาก กว่าพวก ไบเทอร์โบธรรมดาพวกเอเวอเรสต์ Ranger อะไรพวกนี้จะจบง่ายกว่านะครับ โอเคนะฮะกับคลิปนี้ ซ่อมหัวฉีดนะมันก็ซ่อมได้นะครับแต่มันใช้เวลานะถ้าอยากให้ง่าย แนะนำเปลี่ยนนะครับจบ นะโอเค คลิปนี้ได้ความรู้ ไม่มากก็น้อยอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เรานะกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับกดไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ